เมื่อกี้ฉันเห็นเธออาเจียนเหรอ อย่าบอกนะว่าที่หายไปหลายอาทิตย์อะไปท้องกับใครมาก็ไม่รู้ กบ นางเจน
มานี่ เหมือนในความฝันเลยค่ะ
ผมก็เคยแอบฝันเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งจะได้แต่งงานกับคุณบัว
กบไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะว่าบัวจะดูแลบ้านของคุณย่าอย่างดีที่สุดเลย บัวจะใช้บ้านหลังนี้แหละ เป็นเรือนหอของเรา
อยากให้รู้คนคนนี้เกิดมาเพื่อที่จะรักเธอหมดแล้วให้เธอไปทั้ง